เราพาร้านขนมปังอร่อยๆ จากดอยแม่สลองมาเสิร์ฟค่ะ เมื่อก่อนร้านเขาอยู่บนดอยแม่สลองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาย้ายมาอยู่ห้าแยกพ่อขุนแล้วจ้า ขนมปังร้านนี้ชิ้นอ้วนๆเลยทุกคน อร่อยคุ้มราคาสุดๆ มีให้เลือกหลายแบบ ชิโอะปังที่ถูกต้องเท่ากับ นี่เลย ขนมร้านนี้คือทิ้งไว้นานก่อนรับประทานก็ยังกรอบอยู่นะคะ แนะนำว่าอย่าทำตามค่ะ อร่อยที่สุดก็ตอนอบเสร็จใหม่แล้วก็กินเลยนี่แหละ
สวีทแม่สลอง
จะรสหวานชัดกว่าร้านอื่นนะคะทุกคน สายหวานแบบเราชอบ อันนี้อร่อยมาก ทุกคนเราจำชื่อน้องไม่ได้นะคะ คือเลิศประเสริฐดีงามที่สุดชอบมาก ที่ร้านเขามีเครื่องดื่มด้วยนะ สั่งมาดื่มคู่กับขนมปังได้ค่ะ เป็นอีกร้านที่เน้นซื้อกลับนะคะทุกคน แนะนำให้จองขนมทางเพจก่อนไปรับนะคะ Walk in ไปเลย ขนมอาจจะเหลือให้เลือกน้อย หรือหมดเลยก็เป็นได้นะ เพราะหมดเร็วมากๆในแต่ละวันค่ะ ร้านเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ยกเว้นวันพฤหัสค่ะ จะเปิดตั้งแต่เที่ยงตรงเป็นต้นไปเลย ปิดทุกวันพุธนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย